สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของทรานฟอร์ม วันนี้นะคะเรามาที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา ก็วันนี้นะคะปัญหาของพริก ก็คือว่ายอดมันจะเหี่ยวแล้วก็เน่าแล้วจะทำให้เม็ดพริกฝ่อ วันนี้นะคะ เราจะนำทรานฟอร์มของบริษัท Successmore Being นะคะ เข้ามาแก้ไขให้เกษตรกร ก็คือสูตรแรกนะคะจะเป็นสูตรหนึ่ง ตัวนี้จะทำให้รากดูดซึมอาหาร รากแตกและดูดซึมอาหาร จะบำรุงลำต้นใบแตกค่ะ แล้วก็สูตรที่2ของทรานฟอร์มนะคะ จะบำรุงเกี่ยวกับผลคั่ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้กับพริกเนี้ยจะทำให้คั่วแข็งแรง แล้วก็เม็ดพริกโตอวบ แล้วน้ำหนักดีมีราคาค่ะ ตอนนี้นะคะ เข้ามาดูที่สวนพริกนะคะ เมื่อเช้าได้ทำการฉีดไปแล้ว ค่ะ ค่ะนี่ค่ะ คือปัญหาของพริกนะคะ คือยอดเขาจะเน่าแล้วหลังจากนั้นจะฝ่อไปที่เม็ดพริก เราใช้ทรานฟอร์มฉีดไป 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แล้วก็อีก1อาทิตย์นะคะ เราก็จะทำการฉีดสูตร1ซ้ำอีก1ครั้ง อัตราส่วน 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร หลังจากนั้นที่เราบำรุงลำต้นแล้วก็ใบรากเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมด้วยสูตร2 สูตร2 ตัวนี้นะคะ จะทำให้เม็ดพริกอวบน้ำหนักดีทำให้ชาวเกษตรกรลดต้นทุน เกี่ยวกับการค่าใช้จ่ายของการใช้ปุ๋ยใช้ยาต่างๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรค่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาติดตามผลกับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ